รถไฟฟ้าที่ถูกที่สุด Wuling Air EV มาในราคา 400,000 กว่าบาท และเปิดตัวที่บ้านเราเดือนกรกฎาคมนี้แล้วครับ นี่เลยครับสำหรับรถจ่ายตลาดที่ไม่ใช่แค่จ่ายตลาดธรรมดา พอวิ่งได้ไกลใช้ได้เหมือนกันครับ ดูทรงแล้วอาจจะดีกว่าเจ้าตัว FOMM One และก็ตัว VOLT อีกนะครับ คันนี้เป็นรถไฟฟ้า 100%ขนาดเล็กแบบ2บวก2ที่นั่งก็คือ 4 คนนั่นแหละครับ นั่งได้ และจะเปิดตัวบ้านเราในต้นเดือนกรกฎาคมนี้ก็คือเดือนหน้าแล้วครับ อย่างเร็ว และล็อตแรกจะมา 400 คันด้วย คาดว่าราคาค่าตัวคันนี้จะอยู่ที่ 400,000 กว่าบาทนะครับ จะเป็น 400,000 XX ไปก่อนเนาะเพราะว่ายังไม่มีราคาแน่นอน และรถคันนี้เป็นรถนำเข้าจากอินโดนีเซียครับ ราคานี้ไม่ได้ส่วนลดของรัฐบาลนะครับ ถือว่าราคากำลังดีเลย โดยคันนี้มีความยาวอยู่ที่ 2,974 มิลลิเมตร กว้าง 1,505 มิลลิเมตร สูง 1,631 มิลลิเมตร และน่าจะมี 2 รุ่นย่อยครับ รุ่นแรกจะเป็นรุ่น Standard มีกำลังอยู่ที่ 41 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 110 นิวตันเมตรครับ แบตเตอรี่เป็นแบบ LFP ขนาด 17.3 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุดคือ 200 กิโลเมตรครับ รองรับการชาร์จเป็น AC อยู่ที่ 2.0 กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จ 8.5 ชั่วโมงเลยครับ และรุ่นที่ 2 จะเป็น Long Range นะครับ 41 แรงม้าเช่นเดียวกัน และแรงบิดก็เท่าเดิมนะครับ 110 นิวตันเมตร แต่แบตใหญ่ขึ้นคือ 26.7 กิโลวัตต์อาวและวิ่งได้ไกลขึ้นอยู่ที่ 300 กิโลเมตรต่อการชาร์จครับ รองรับการชาร์จที่เป็น AC สูงสุดคือ 6.6 กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จประมาณ 4 ชั่วโมงครับ แบบนี้ใครจะซื้อก็เล่นตัวท็อปเลยนะครับ เพราะว่าชาร์จเร็วกว่ากันเยอะเลย แต่ทั้งขนาดและแรงม้าแรงบิดก็แน่นอนว่าเหมาะจะเป็นรถจ่ายตลาดแบบรถที่ไปไหนมาไหนไม่ไกลมากนะครับ และก็มีสีให้เลือกหลากหลายด้วยนะครับ มีทั้งสีขาว สีฟ้า สีชมพู สีเหลือง และก็สีเขียวอีกด้วย เพื่อนๆสนใจกันหรือเปล่าครับ คันนี้น้องเขาน่ารักมุ้งมิ้งมากจริงๆ เอาละครับ วันนี้ผมน่าจะมีข่าวสารเกี่ยวกับรถ EV เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ